คลิปนี้จะมาทำแพทเทิร์นนะคะ กางเกงเลคกิ้งที่เราใส่ซับ อันนี้ ที่เย็บเสร็จแล้วก็จะมีอันนี้ของลูก ตัวเล็ก อันนี้ของเราตัวใหญ่นะ ใส่ซับข้างใน วิธีก็คือเราจะ วัดจากกระดาษลงมาก่อน ประมาณสามนิ้ว ขีดเส้นตรงไว้ เสร็จแล้วเราก็วัดรอบเป้าของตัวเราเอง ถ้าเราจะตัดใส่เองอะเนาะ แล้วเราก็รอบเป้าหารสอง ได้เท่าไหร่แล้วก็ลบลบออกสาม สมมติรอบเป้ายี่สิบห้าเราก็เอามาหารสองก่อน แล้วก็ลบออกสามนิ้วนะคะสามนิ้วถึงสามนิ้วครึ่ง ตัวนี้รอบเป้ายี่สิบห้า หารสองก็เป็นสิบ สิบสองยี่ห้าสิบสองครึ่งลบหนึ่งสองสาม ก็เหลือสิบนิ้วสิบนิ้วเราก็ตั้งจากเส้นนี้เลยนะเราก็วัดลงมา สิบนิ้ว แล้วก็ยกขึ้นไปสองนิ้วครึ่ง สองนิ้วหนึ่งสี่สองนิ้วครึ่ง ถ้าเราใช้ตัวยาวเราก็วัดจากเส้นนี้ลงมา เผื่อขอบหนึ่งนิ้ว ใช้สิบห้าสิบหกหรือว่าเป็นขายาวอ่ะเราก็วัดความยาวลงไปก็ตีเส้นตรงไว้ เสร็จแล้วเราวัดจากริมกระดาษอันนี้เข้ามา สามนิ้วครึ่ง ถึงเอ้ยสามเซนครึ่งถึงสี่เซนนะ เนี่ยจากริมกระดาษเข้ามาเนี่ย สามเซนครึ่งหรือสี่เซนก็ได้ ก็ตีเส้นตรงไว้ แบบนี้ อันนี้คือเส้นเอวข้างบนนี่เอวแล้วก็เป็นต้นขาแล้วอันนี้คือเส้นสะโพกเสร็จแล้วเราก็มาหาสะโพกสะโพกก็คือ สะโพกจริงนะสะโพกจริงสามสิบห้าอันนี้เป็นไซส์เราสะโพกจริงเท่าไหร่เราก็หารสองเลยเราไม่บวกเผื่อหลวม สามสิบห้า หารสี่นะหารสี่ ก็จะได้ เก้านิ้ว เราก็วัดจากเส้นเนี้ยเข้ามาเข้ามาในตัวนี้เนาะเก้านิ้ว ตัวนี้มันไม่มีตะเข็บข้างนะเพื่อนๆ พอได้ตรงนี้เป็นเส้นข้างแล้วเป็นเส้นสะโพกแล้วเราก็พับกระดาษเนี่ย ให้ตรงกับเส้นที่เราหา หาข้างเนี่ยนะเนี่ยข้างความกว้างของสะโพก พับกระดาษให้ตรงนี้ เสร็จแล้วจากเส้นนี้เราวัดเข้ามาอีกหนึ่งเส้น หนึ่งเส้นเป็นเส้นเป้าหน้านะแล้วก็ตีเอียงแบบนี้ แล้วเราก็โค้งเป้าได้เลย โค้งเป้าเสร็จแล้ววัดจากริมกระดาษเข้ามาประมาณ สองเซนถึงสองเซนครึ่ง แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้ง อันนี้เป็นตะเข็บใต้ขา ชิ้นหน้า ที่เราเห็นนี่คือชิ้นหน้านะ พอเสร็จแล้ว เราก็ วัด วัดจากเส้นอ่า เป้าเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย เข้ามาอีก สองเส้น แล้วเราตีอันนี้เป็นชิ้นหลังแล้วนะสีแดงเนี่ยนะตีไปหา ที่เดียวกัน ตีสูงขึ้นมานะคะ สูงขึ้นมาแล้วเราก็วัดสูงขึ้นมาประมาณสามเซนสองเซนครึ่งถึงสามเซนนะ เสร็จแล้วเราก็ตีมาหาเส้นเนี่ยข้างตรงนี้เลย อันนี้คือชิ้นหลัง ตรงเส้นนี้เราตียื่นออกไปเลยยื่นออกไปสามนิ้ว สามนิ้วสามนิ้วครึ่งที่เราหักออกที่เราลบออกเมื่อกี้จากเส้นเป้า เนี่ย ยื่นออกไปเลยนะ เสร็จแล้วเรากิ้งออกมา หงายกระดาษหงายกระดาษแล้วเราก็กิ้งออกมา กิ้งชิ้นหลังที่เป็นสีแดง กิ้งเส้นปลายขา พอเรากิ้งออกมาชิ้นหลังจะมาอยู่ด้านนี้แล้ว จะมาอยู่ด้านนี้แล้วเราก็แต่งเส้นใหม่ เราก็แต่งเส้นใหม่เลย สามนิ้วครึ่ง นี่คือเส้นชิ้นหน้า ตรงเส้นนี้ที่เรากิ้งออกมาเส้นเส้นเนี้ยเส้นขากว้างเนี่ยที่เรากิ้งออกมาเนาะเราก็วัดออกมา สามเส้นครึ่ง เนี่ยแล้วเราก็ตีโค้งจากไอ้จุดเป้าที่เราหาไว้ โค้งไปหากันแบบนี้ อันนี้เป็นเส้นเป้าหลังนะที่เรากิ้งออกมา เราก็โค้งได้เลยเนี่ย โค้งได้เลย เดี๋ยวจะตัดออกมาให้ดูก่อน แล้วเราก็ตัดอันนี้คือความยาวขาเราจะต้องการความยาวเท่าไหร่เราก็วัดลงมาจากเส้นเอวเนาะ อันนี้เส้นใต้ขา แพทเทิร์นอันนี้เราจะมาเผื่อ เผื่อตัดใน ในอะไรในกระดาษนะส่วนตรงเส้นนี้นะคะอันนี้เป็นชิ้นหน้า อ่ะอันนี้เป็นชิ้นหน้าสีน้ำเงินใช่ไหมคะแล้วอันนี้เป็นชิ้นหลังมันจะกระดกเห็นไหมเราก็แต่งหน่อยๆเราก็แต่งไอ้ตรงส่วนโค้งนี่หน่อยๆนะ ให้มันรับกัน เสร็จแล้วเราตรงเนี้ยเราจะ เป็นผ้าในตัวเราก็ยื่นออกไปเลยเป็นผ้าใหญ่หนึ่งนิ้วแล้วแต่เราจะใส่ยางนะถ้ายางเราใหญ่หนึ่งนิ้วเราก็เผื่อออกไปหนึ่งนิ้ว ถ้ายางเราเล็กแบบสองเซนสามกระเบียดอะไรเงี้ยเราก็ใช้เผื่อออกมาแค่สามเซนอะไรเงี้ย ตรงนี้เส้นตรงนี้เราจะพับลงเราก็เด้งออกนิดนึงแบบนี้ เราจะต้องพับกระดาษลงแล้วถ้าหากว่าเราไม่เด้งอ่ะ เวลาเราตัด ที่ผ้า มันจะพับลงแล้วมันจะตึงเราก็เด้งนิดนึง อันนี้เป็นชิ้นหลังนะสีแดงเนี่ยชิ้นหลังอันนี้คือชิ้นหน้า แล้วเราก็ตัดได้เลย ไม่ต้องบวกเผื่อหลวม ตัดเท่าเอวเอสะโพกจริงที่เรา ที่เราวัดตัวเราที่เราวัดเราวัดไซส์ลูกค้า นี่ตัดเข้า เข้ารอยขีด เนี่ย ส่วนอื่นเท่ารอยขีดแต่บนขอบที่เผื่อผ้านะ เวลาเราใส่ยางเราจะพับลงแบบนี้ ถ้าเราไม่เด้งถ้าเราไม่เด้งตรงนี้มันจะไม่ได้ มันจะพับลงไม่ได้มันจะตึง ตรงนี้ถ้าหากมันโค้งเราก็ผ่ามันเลย ผ่ามันนิดนึงแบบนี้ ให้มันโค้งแบบสะดวกสะดวก แล้วเราก็ลองมาเช็คสะโพกดูว่าสะโพกเราได้เท่าไหร่ แต่จริงๆอะมันใส่ได้ถ้าเป็นผ้ายืดอะ สิบแปดสิบแปดก็เป็นสามหกใช่ไหม สิบแปดแปดสองสิบหกเป็นสามหก สามหกถ้าหากว่ามันใหญ่ไปใช่ไหมเราก็สามารถพับตรงนี้เข้าได้ ถ้ามันเล็กไปเราก็ฉีกอย่างนี้ได้นะคะ เนี่ยก็จะได้แบบนี้ตะเข็บข้างไม่มีแบบนี้แต่ตรงนี้ที่เราผ่าเพราะว่า แทรกกระดาษนิดนึงเพราะเวลาเราพับเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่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 ตึงนะคะตรงขอบ ถ้าหากว่าเราไม่ผ่าเนี่ยมัน ตึงถ้าเราไม่อยากให้ตึงเราก็ตีตรง ตีตรงเลย ตีตรงเลยก็ได้ ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ มีเท่านี้แพทเทิร์น กางเกงเลกกิ้งนะคะตรงนี้ก็จะเป็นตะเข็บใต้ขาที่มันต่อกันแบบนี้ ถ้าหากว่าขาตรงนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมมันใหญ่กว่าต้นขาเราอะ อันนี้ต้นขายี่สิบสอง ช่างเองก็ต้นขายี่สิบสองเหมือนกันนะต้นขาใหญ่ เราก็วัดดู ต้นขาช่างตั้งยี่สิบสี่เนี่ย อันนี้ยี่สิบสองก็ใส่รัดๆพอดีนะคะ เนี่ย ส่วนตรงเอวส่วนตรงเอวเนี่ยมันจะ เล็กกว่าสะโพกนิดนึงเราใส่ยางเพื่อให้มันย่นอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้เอวสามสิบสองเราก็ตัดยางสักสามสิบ สามสอง สามสี่ก็ตัดยางสักสามสิบ ก็จะใส่พอดีมันก็จะเป็นเหมือน ตัวนี้ อันนี้ของลูก เนี่ยมันก็จะเป็นอ๋ออันนี้ของของลูกนี่ของเราเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ยางมันไม่ค่อยย่นเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้ต้องการให้มันย่นมากเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ใส่แบบรัดๆเป็นซับๆนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์เก็บไว้นะคะไปแล้วจ้า